รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นิมนต์จ้ะหลวงตา
อ้าวหนู วันนี้โรงเรียนเปิดไม่ไปเรียนเหรอลูก
เจ้าหนึ่งกลัวโดนเพื่อนแกล้งนะจ๊ะหลวงตา
อ้าวเฮ้ยได้ไงอ่ะ เขาแกล้งมาแล้วก็แกล้งกลับสิเอาให้หนักกว่าเดิมรู้เปล่า
แล้วหนูไม่อยากไปเรียนหนังสือเหรอครับ
อยากครับ แต่ผมไม่มีเพื่อนเลยไม่อยากไปเรียนครับ
หนึ่งเป็นเด็กพิเศษนะจ๊ะหลวงตา เด็กคนอื่นๆเห็นก็เลยชอบแกล้ง
ชีวิตยุคทันสมัยมันขาดมันหายเธอไม่เต็มสักที เจอใคร ที่เขาได้ดีก็วิ่งแข่งทันทีอยากจะเป็นเหมือนกัน ร้องหาดินฟ้าให้ช่วยดูเหมือนคนป่วยขอยาแก้ปวดเฉียบพลัน เงินทองมาตั้งปองอวดกันใครมากกว่ากันได้กลายเป็นคน ดี เย่
เฮ้ย มาขวางทำไมจักรยานเกือบล้ม
ทำไมช่วงนี้แกไม่ไปโรงเรียนเลยวะ
ก็ ก็ไปโรงเรียนไม่สนุก ไปก็โดนแกล้งไม่ไปหรอก
ไปเถอะนาพวกเราอยากแกล้งเพราะไม่มีแกแล้วพวกเราก็ไม่สนุกไม่รู้อะว่าจะแกล้งใครดี
เอ้ย
เฮ้ยทำอะไรกันวะ ฮะทำอะไรทำอะไรเฮ้ย โอ้โหไอ้นี่ดิ เป็นไงบ้างวะ โอ้ย
ไอ้หนึ่งโดนแกล้งอีกแล้วเหรอ
เป็นไงบ้างวะ
หนึ่งนี่มันน่าสงสารนะ
ใช่อะดิ แต่ดูไปดูมาไอ้เจ้าหนึ่งนี่ก็เหมือนอาคมตอนเด็กเหมือนกันนะ
โอ๊ย
เฮ้ยเหยินเองว่างเปล่าวะ
ว่าง
งั้นข้ายืมฟันเองไปขูดมะพร้าวหน่อย
ฉันชื่ออาคมไม่ได้ชื่อเหยิน
ก็เองฟันเหยินเลขเหยินก็ถูกแล้ว
ใช่
ไอเหยิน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 ไอ
ไอเหยิน แกได้หาเหยินแน่ ทำอะไรกันล่ะโยมแกล้งเพื่อนทำไม
เพื่อนกันไอเนนแกล้งเหยินมันสนุกอยู่แล้ว
แล้วถ้าโยมโดนบ้างล่ะ จะรู้สึกยังไง นึกถึงใจเขาใจเรา
ไปเดี๋ยวปันอยู่ไปก็โดนเทศไม่หนุกแล้ว
เป็นอะไรไหมโยมอาคม
มันเป็นไรครับเนน
ทำไมถึงยอมให้เขาแกล้งล่ะ ถ้าโยมไม่ได้ผิดอะไร ต้องสู้เพื่อตัวเอง อย่าให้ใครมารังแกได้ แต่ไม่ได้สู้เพื่อเอาชนะ แต่สู้เพื่อปกป้องตัวเอง เข้าใจไหมโยมอาคม
ไอ้หนู ข้าเข้าใจเองดี
ไม่ไม่มีใครเข้าใจฉันหรอก
ไอ้ยอด ข้าอยากช่วยเด็กคนนี้วะ
อะไรนะโอ้โหจะช่วยเหลือคนอื่นว่างั้นเถอะอาคม ช่วยเหลือตัวเองก่อนดีกว่าไหมฮะ
ไอ้ยอด เองไม่เข้าใจหรอก ไอ้การที่ถูกโดนแกล้งเนี่ย ข้าเข้าใจไอ้หนึ่งมันดี
หนึ่ง โดนเพื่อนแกล้งมาอีกแล้วใช่ไหมลูก เจ็บตรงไหนไหม
ไม่เป็นไรครับแม่ หนึ่งต่างจากเพื่อนตรงไหนเหรอครับแม่ ทำไมเพื่อนๆชอบแกล้ง
หนึ่งแค่เป็นเด็กพิเศษ ต่างจากคนอื่นเท่านั้นเองนะลูก
หนึ่งไม่อยากพิเศษ หนึ่งขอธรรมดาได้ไหม หนึ่งไม่อยากโดนแกล้ง หนึ่งอยากมีเพื่อน
โธ่หนึ่ง
หลวงตามหาชน หลวงตามหาชน
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิว Protect Complete ทเวล ผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอม
นิมนต์จ้ะหลวงตา
อ้าวแล้วหนึ่งไม่มาใส่บาตรด้วยหรือโยม
วันนี้หนึ่งไม่ค่อยสบายนะจ๊ะหลวงตา
จริงเหรอครับ น่าจะโดนไอ้เด็กๆกลุ่มนั้นแกล้งแน่ๆเลยครับ
อืม โยมถามหน่อยเถอะ เวลาที่ลูกชายโยมถูกแกล้งโยมมีวิธีดูแลเขายังไง
ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงล่ะจ๊ะหลวงตาก็ได้แต่ปลอบลูกไป
อืม นั่นมันเป็นวิธี ช่วยลูกได้ที่ปลายเหตุเท่านั้นละโยม หลวงตาว่าทางที่ดี โยมควรจะสอนเขาให้เขาสามารถอยู่กับผู้อื่นได้อย่างกล้าหาญ โยมจะยอมให้ลูกของโยมถูกรังแกไปอย่างนี้ตลอดหรือ อย่าลืมนะว่าเราไม่สามารถที่จะปลอบเขาได้ไปตลอดหรอก เพราะฉะนั้นเราจะต้องสอนให้เขาเป็นคนเข้มแข็ง เพราะเมื่อเขาโตขึ้นเขาจะได้จัดการกับชีวิตของเขาเองได้
ใช่
จ้าหลวงตา
เจริญพร
อีเด็กพวกนี้อย่าให้เจอนะคนจะจัดการเรียงตัวเลย
อาคม การที่เราใช้กำลังกับคนที่ใช้กำลังกับเราก่อนนะ มันเป็นการแก้ปัญหาไม่ถูก การแก้ปัญหาที่ถูกก็คือต้องใช้สติ เข้าใจไหม
ครับหลวงตา
เข้าใจหรือยัง
เข้าใจ อุ้ย สับปะรดโอ้ถ้าไม่มีผมนี่ตบดังเหลือเกิน
โอเคค่ะง่ายนิดเดียวเอง
อ๋อเหรอครับ
เดี๋ยวนะโทรไปเบอร์นี้เลยค่ะ นี่นะมันก็จะ
วันนี้จะมาแกล้งอะไรอีกล่ะ หลบไป
ถ้าไม่หลบล่ะ
โอ๊ะ ทำไมต้องแกล้งฉันด้วย เพราะว่าฉันโง่ใช่ไหม
ใช่เพราะแกมันโง่
หยุดนะต้นหยุด
อะไรวะหนึ่ง เดี๋ยวนี้มีให้แม่มาปกป้องด้วยเหรอวะ
ไป
เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นไร
มาลุกค่อยๆลุก นี่วันหลังอ่ะอย่าให้เอาแกล้งอยู่ฝ่ายเดียวดิ รู้ป่ะพวกมันจะได้ใจ
ขอบใจจ้ะ
เฮ้ย อยู่นี่เองวะ
มีอะไรลุง
โอ้ยมันน่าโดนนะเรียกลุง นี่ถามจริงเถอะทำไมเองชอบแกล้งเพื่อนวะเองก็รู้ดิว่าเพื่อนเองก็ไม่เหมือนเด็กอื่น
รู้แล้วไง
โอ้ยมันไม่มีสำเนียกเลยอย่างนี้มันต้องใส่แว่นสักทีมั้งมึงเนี่ย
ยอด
ตรงเวลาพอดีเลยขอสักเปียงหนึ่งก่อนก็ไม่ได้หรอกตา
ต้น คนเราเกิดมาเนี่ย ไม่มีใครสมบูรณ์แบบทุกคนหรอกนะ ขึ้นชื่อว่าเพื่อนกันมีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกัน เราพร้อมที่จะช่วยเหลือเพื่อนในยามที่เพื่อนมีทุกข์ และเมื่อมีความสุขเราก็พร้อมที่จะสุขไปด้วยกัน ถ้าเราเป็นหนึ่ง เราจะรู้สึกยังไง ที่ไม่มีใครยอมคบกับเขาเลยสักคนไม่มีใครเป็นเพื่อนเขาเลยสักคนหนึ่ง ทั้งๆที่หนึ่งเองไม่ได้ทำอะไรผิดเลย นอกจากเสียแต่ว่าเขาเกิดมา มันแตกต่างกับคนอื่นก็แค่นั้นเอง
และเขาจะช่วยอะไรผมได้หรอครับหลวงตา
เฮ้ยต้น ไปเว้ย ไป มองไงลุง
โอ้ย
ไอ้แหลมมึงนี่
มันน่าโดนทั้งกลุ่มนะยอด
วันนี้ถ้าไม่ตบเด็ก
อย่ายอดอาคม ใจเย็นๆ
จะตีหัวบุบเสีย
มึงโหดไปปะวะ
ทั้งๆที่หนึ่งเองไม่ได้ทำอะไรผิดเลย นอกจากเสียแต่ว่าเขาเกิดมา มันแตกต่างกับคนอื่นก็แค่นั้นเอง
เอาลูกชิ้นสองไม้ครับ อ่ะกินสิ
ซื้อให้ฉันเหรอ
อืม
ขอบใจนะ งั้น เรามาวิ่งแข่งกันดีกว่าใครถึงบ้านก่อนคนนั้นชนะ
ได้
ฉันต่อยแกก่อนนะ
ได้
งั้นเริ่มเลย หนึ่ง สอง สามวิ่ง
เฮ้ย เอ็งมีเพื่อนแบบไอ้หนึ่งด้วยเหรอวะ
นั่นดิ เมื่อกี้ฉันยังเห็นวิ่งเล่นกันอยู่เลย
อะไรวะ แค่เพื่อนร่วมห้องกันเฉยๆใครอ่ะจะมีเพื่อนโง่ๆอย่างมันวะ
เออจริง ถ้างั้นพรุ่งนี้ไปแกล้งมันอีกไหมล่ะ
เอาดิ งั้นพรุ่งนี้ต้องสนุกแน่ๆไปะใครอ่ะจะมีเพื่อนโง่ๆอย่างมันวะ ใช่เพราะแกมันโง่
หนึ่งมันโง่จนไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนใช่ไหมแม่
หนึ่งอย่าคิดว่าตัวเองโง่สิลูก ถึงหนึ่งจะไม่เหมือนเพื่อน แต่หนึ่งก็ไม่ได้โง่ หนึ่งแค่ช้ากว่าเพื่อนเท่านั้นเอง ห้ามดูถูกตัวเองนะรู้ไหม
หนึ่งอยากมีเพื่อน
แม่รู้ว่าหนึ่งอยากมีเพื่อน แต่หนึ่งก็ต้องเรียนรู้ก่อนที่จะมีเพื่อน หนึ่งต้องพึ่งตัวเองให้ได้ อย่าเป็นภาระใคร แล้วก็อย่าให้ใครมารังแกนะ ถ้าหนึ่งดูแลตัวเองได้ หนึ่งก็สามารถช่วยเหลือคนอื่น คนอื่นก็อยากจะมาเป็นเพื่อนกับหนึ่ง แล้วหนึ่งก็จะมีเพื่อนนะลูก
ครับแม่
จะรีบไปไหนวะ ท่าทางจะมีเงินนี่ หรือกลัวพวกฉันจะไถเงินหรือไง
สั่งสอนเพื่อนเก่าแกหน่อยสิต้น ว่าถ้ามีเงินต้องรู้จักแบ่งปัน
ต้นถ้าต้นจะเอาขนมเราให้นะ อย่าแกล้งเราเลยเราอยากเป็นเพื่อนกับต้น
ชักช้าอยู่ได้ ไอ้ต้นกดหัวมันลงไปเลย ใช่ใช่ ไปด้วยก็ว่ายน้ำไม่เป็นฮะ
หลวงตามหาชนหลวงตามหาชน
สนับสนุนโดยกะทิอบควันเทียนตราชาวเกาะ โตโยต้าวีออส
ชักช้าอยู่ได้ ไอ้ต้นกดหัวมันลงไปเลย ใช่ใช่ ไปด้วยก็ว่ายน้ำไม่เป็นฮะ ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยก็ว่ายน้ำไม่เป็น ใครก็ได้ช่วยด้วยใครก็ได้
หนึ่งลูกหนึ่ง ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเด็กจมน้ำค่ะช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
ช่วยด้วยก็ว่ายน้ำไม่เป็น
เฮ้ยไอ้หนู
ช่วยด้วย
เฮ้ย
หนึ่ง
มาอันนี้
ช่วยด้วยค่ะ ลูก
หนึ่งไม่เป็นไร ดูต้นก่อน
เสือ
ครับหลวงตา
เกิดอะไรขึ้นฮะ
หนึ่งกับต้นตกน้ำครับหนึ่งพยายามช่วยต้นไหมครับหลวงตา
หนึ่ง แสดงว่าต้นนี่แกล้งเองจนเองตกน้ำไปด้วยใช่ไหม
ต้นไม่ได้แกล้งครับเพื่อนต้นต่างหากที่แกล้ง
อ้าว
เออ หลวงตาดีใจนะ ที่หนึ่งช่วยเพื่อนโดยไม่เอาสิ่งที่เพื่อนเคยแกล้งหนึ่งมาก่อนมาเป็นกำแพงที่จะช่วยเหลือกัน ดีมากลูกดีมาก
หนึ่ง เราขอโทษ เราขอโทษ ที่แกล้งแกแบบนั้น ฉันขอโทษที่เป็นเพื่อนที่ไม่ดี ยกโทษให้ฉันด้วยนะ
ได้สิ เพื่อนกันไม่เคยโกรธกันอยู่แล้ว
คุณน้าครับ ผมขอโทษที่แกล้งหนึ่งมาตลอดนะครับ
ต้นอาจจะไม่อยากมีเพื่อนแบบหนึ่ง แต่น้าขอให้ต้นเป็นเพื่อนกับหนึ่งจะได้ไหม
ได้ครับ
เย้ หนึ่งจะมีเพื่อนแล้ว
อืมต้น คราวนี้เห็นหรือยังฮะ ว่าเพื่อนอย่างหนึ่งจะช่วยอะไรต้นได้บ้าง เห็นหรือยังหืม
รู้เลยครับหลวงตา
หลวงตาครับแล้วทีนี้เราจะเอายังไงกับไอ้เด็กแสบพวกนั้นครับ
ถล่มโรงเรียนเลยไหม
อืมอย่าให้ถึงขนาดนั้นสองสองฉันไหวอยู่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องต้นเขารู้อ้าวต้นว่ามาสิเอาไงดี
ไม่หรอกครับ ตอนนี้ผมรู้แล้วครับ ว่าควรรับใครเป็นเพื่อน
นิมนต์จ้ะหลวงตา
อ้าว วันนี้หนึ่งไม่มาใส่บาตรนะ
ไม่หรอกจ้ะ
อ้าวทำไมล่ะ
วันนี้หนึ่งไปเรียนแล้วจ้ะ
หนึ่งไปเรียน
ขำทำไมไอ้หนึ่งไปเรียน
ว่าดูการ์ตูนมันไหม
มันดิสนุกมากเลย
ใช่ ถ้ามีภาคสองนี้ก็ดีนะ
ไอหนึ่งมานี่เลยเว้ย ไอ้ต้น มีเพื่อนดีๆไม่ชอบ ชอบมีเพื่อนเออเอออย่างไอ้หนึ่ง
จะไปสนใจพวกมันเลยปะปะ หยุดนะเว้ย
ทำไมวะ หรืออยากมีเรื่องกับพวกเราอ่ะ
ก็ลองดูสิ เป็นเพื่อนแกไอ้หนึ่ง ก็ยังดีกว่าเป็นเพื่อนเลยอย่างพวกแก หรือจะฉันฟ้องครู เลยที่แกผลักฉันไก่หนึ่งตกน้ำ
ไอวินไปเถอะ
เออ ขอบใจนะ
ไม่เป็นไรหรอก ยังไงเราก็เป็นเพื่อนแท้กันอยู่แล้วนี่
สุดยอดเลยต้นนะ ข้านี่ซึ้งแทนเลยเว้ย
ต้น แล้วไม่อยากไปเข้ากลุ่มกับพวกนั้นเขาเหรอ
ไม่อยากแล้วครับหลวงตา
มาไปโรงเรียนกันได้ละ เออมีเพื่อนเดินแล้วเว้ยไม่เดินคนเดียวนะ เป็นไรว่าคมฮะยิ้มฟันยื่นเชียว
เห็นไอ้หนูมันมีเพื่อนข้าก็ดีใจ
โอ้
นึกถึงตัวเองตอนเด็กๆทำไมมีเณรรูปนั้นช่วยเอาไว้ป่านนี้ไม่รู้ข้าเป็นยังไงบ้าง
นอกจากช่วยตัวเองแล้ว มิตรภาพดีๆจากใครสักคน มีค่าเสมอ
ครับหลวงตา ไอ้ยอด ข้าดีใจนะที่มีเองเป็นเพื่อน
ถามฉันได้ยังว่าฉันดีใจหรือเปล่า
อ้าว
คือตอนนั้นมันไม่มีใครคบหมาก็อย่างนั้นคบคนดีกว่า
เหรอ
โธ่เดี๋ยวก็สับประหลาดฟันยื่นเป็นเล็บเท้า
โอ้ไอ้ยอดแต่แรกที่คบไอ้บ้า
เด็กบ้าอะไรเขาหัดเดินไอ้นี่ฟันยื่นก่อนไอ้แจ๊คพูดใช่ไหมพูดจริงดิสองขวบฟันยื่นมาสองกว่าแล้วไอ้บ้าเปล่าเดี๋ยวก็ผ่ารถเก่ง มันจะทันสูงเลย แล้วหลวงตาเดินนำหน้าสิครับโอ้โห ฮะ
ฉันจะตีแกให้ตาย
ตีหนู
ตีให้
อย่าใช้อารมณ์เหนือเหตุเหนือผล
หลวงตาสอนพ่อเลยค่ะ ถ้าพ่อไม่รักแบมอ่ะพ่อจะให้แบมเกิดมาทำไม
ยายแบม ว่าไงแบม
ปล่อยฉันนะปล่อยฉัน
หนีไปไหน
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
แบมแบม